เป็นโรงไม้นะครับตรงนี้ มาเบิ่งรถตักไหมครับ ขนาดเดินยังซุดเลยนะครับดิน สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube และ แฟนเพจศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ ออกเดินทางมาซื้อรถนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถตักนะครับ เป็นรถตัก JH30 นะครับ ลูกค้าส่งรูปให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรา จะมาดูรถนะครับ แล้วก็ลองสตาร์ท แล้วก็ลอง เช็คดูระบบนะครับ ว่ามันสภาพประมาณไหนนะครับผม ไปชมแล้วกันเลยครับผมว่ามันจะน่าใช้ไหมครับคันนี้ นะฮะถึงแล้วครับผม น่าจะถึงแล้วนะครับ รถจอดตรงไหนนะ ไปเดี๋ยวเราลงไปดูเลยครับ เป็นโรงไม้นะครับตรงนี้ มาเบิ่งรถตักไหมครับ ฮะ เอามาอยู่ อยู่ข้างในอยู่เหรอ โอ้โหดูสภาพครับ ดูสภาพข้างใน ที่รถจอดนะครับ ตอนเขามาจอดมัน ยังเป็นดินแห้งๆนะครับ หน้าแล้งนะครับ แต่ตอนนี้ครับดูครับ จะวิ่งออกได้ไหมครับรถ แต่มีการซื้อขายกัน ดูครับ ขนาด เดินยังซุดเลยนะครับดิน มา เดี๋ยวมาลองสตาร์ทฟังเสียงกันครับ JH30 จอดจักปีแล้วครับ
จอดแต่ก้อนหน้าฝนหมดแล้ว
โอ้ ร้านวัสดุก่อสร้างมั้งเนี่ย ตักปูน ตัวนี้จะเป็นเลี้ยวล้อหลังนะครับ คันนี้นะ JH30 นะครับ นี่ฮะเลี้ยวล้อหลัง ไฮดรอลิก ยังมี ยังเครื่องเดิมครับยังเครื่องเดิม ต่อสายพ่วงยาวๆก็ได้ครับ น้ำมันเครื่องมี เครื่องยนต์4สูบนะครับตัวนี้ เครื่องเดิม ถ้าเครื่องเดิมมันจะเป็น4สูบนะครับ ถ้าเขาแปลงมาจะเป็น6สูบ เพราะนี้ แปลงมันใช้เครื่อง TX 120 โอ้ยางครั้งนี้ รั่วแล้วซึมมันซึมนะครับ สภาพยางก็โล้นหน่อยครับ ขึ้นแล้วปะน้ำมัน
บอกได้ลบเลย
เนี่ยเพจ
ตัวข้างล่างเลยสิ
ต่อข้างล่างเลยก็ได้ครับ
หมอเดี๋ยวได้บ่ได้เลย
มาลองฟังเสียงกันครับเดี๋ยวต่อแบตเตอรี่ก่อน ยัดน้ำมันก่อนนะ
เอา
นั่นไป
เอาเนี่ยแล้วเอา
สรุปก็ น้ำมันไฮดรอลิกมันไม่มีนะครับ ก็เลยทำงานไม่ได้นะครับแต่มี น่าจะรั่วหลายจุดนะครับดูพื้นนะครับ คันนี้นะ JH30B นะครับตัวนี้ มา เดี๋ยวค่อยคุยกับเจ้าของอีกทีนะครับต่อราคาไม่ลงนะครับตัวนี้ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ เดี๋ยวพามาเอานะครับ ค่าเคลื่อนย้ายนี่สูงเหมือนกันนะครับเนี่ย ค่าเคลื่อนย้ายรถพวกนี้นะ จากร้อยเอ็ดไปกาฬสินธุ์นะครับ น่าจะอยู่กับประมาณหมื่นเนี่ย นี่ฮะเพราะว่า เข้ายากนะครับเนี่ย ผมว่ารถจมแน่นอนแล้วครับ ไปครับผม เดี๋ยว ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม คลิปหน้าเราจะไปไหนนะครับจะไปรีวิว รถคันไหนก็กดติดตามไว้เลยนะครับ ไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์แล้วก็มาวินเชียงกงนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ นี่ฮะหนองนะครับเนี่ยฮะ ต้องจับไว้ครับ แต่พอได้ครับ โอ้ คาเลย เกียร์มันลดเกียร์มันลด นั่นละ โอ้แห้งอยู่ว่ะ โอ้